ถูกไหมล่ะ คือเราต้องใช้
ค่ะ
เหมือนกับสถิติ หรือว่าใช้จำนวนคนที่ไปปรับเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะคนที่ลองดูค่ะ
มันดีเยอะ เหมือนกับคุณขายก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้อยชามอ่ะ ไม่อร่อยสองชาม
สองชาม
แต่เก้าสิบแปดคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยถูกไหม
อร่อย
ไม่ในศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่สามารถทำให้ใครถูกใจได้หมด
<laughs> ค่ะ
นะ แต่สิ่งที่อาจารย์ให้นะครับ เพจคำว่าฮวงจุ้ยพลิกชีวิตเนี่ย ศาสตร์ของอาจารย์มีแต่ให้นะครับ แล้วที่สำคัญหลักของอาจารย์เลยคืออาจารย์ไม่รื้อแล้วก็ไม่ทุบ แล้วสิ่งที่สำคัญคือเราคือครอบครัวเดียวกัน
อ่า
มีอะไรนะ สามารถโทรคุยได้นะครับ คุยกับอาจารย์นะ ไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวมีการไปตรวจในการปรับเปลี่ยนบ้านอาจารย์ก็ยังต้องไปดูอีก จะได้ให้เข้าใจ
ค่ะ
จะได้ดีหลาย ๆ ท่านจะได้ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าศาสตร์ตรงนี้
ค่ะ
คุณอยากจะเชื่ออาจารย์ คุณต้องปรับเปลี่ยนต้องลองดู แล้วคุณจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าลองดูไม่เสียหายค่ะอาจารย์นะคะ
ครับ ลองดูไม่เสียหายครับ
ใครที่ตอนนี้แบบว่าอยากจะลองปรับเปลี่ยนก็สามารถไปฟังคลิปของเรานะคะย้อนหลังได้นะคะ
ครับ
ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook เลยนะคะ เราก็มีคลิปสาระดีๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันย้อนหลังด้วยนะคะ รวมถึงคลิปวันนี้ด้วย ถ้าจบไลฟ์ไปแล้วใครที่ไม่ทันก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราสามารถที่จะพูดคุยกันแบบออกอากาศได้เลยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ที่จะไปกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ Facebook ของเราก็จะเป็นเพจฮวงจุ้ยอาจารย์โชคดีนะคะ ถ้า YouTube ก็จะเป็นฮวงจุ้ยพลิกชีวิตนั่นเองค่ะ สามารถค้นหาได้ทั้งสองช่องทาง ติดตามกันได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ในเบรกนี้อย่างที่บอกเลยว่าเราจะขออนุญาตรับสายนะคะ เริ่มที่สายแรกกันเลยละกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อรายการผมก็มีที่นี่หรอครับ
ใช่ค่ะ โทรจากจังหวัดอะไรคะ
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครค่ะ อยู่มาแล้วกี่ปีคะ
สิบสิบสองสิบสามปีแล้วครับ
สิบสองปี บ้านหันหน้าไปทางทิศไหนคะ
ที่ตะวันออกครับ
ทิศตะวันออกค่ะวันนี้คำถามค่ะ
อ่าคำถามแรกถามอะไรครับ
ผมอยู่มาสิบกว่าปีแล้วบ้านหลังที่ตะวันออก
ครับ เหนื่อยไหม
ผม
<laughs> อาจารย์ถามก่อนเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
คุณลองติดตามดูนะใน
เหนื่อยครับ
ในคลิปหลาย ๆ คลิปที่อาจารย์บอกด้านด้านบ้านทิศตะวันออก มีงานมากี่เดือนทำดีกับคนไม่ขึ้นนะ ให้ใครยืมตังค์เราไม่ได้คืนนะ อาจารย์ถึงถามว่าบางครั้งความยุติธรรมมันก็ไม่มีเนาะ คุณว่าแปลกไหม คนเอาเปรียบคุณมากกว่าที่คุณไปเอาเปรียบเขาอีกอ่ะ
ครับผม
คุณว่าจริงไหม
จริงครับ
เออคุณไม่เคยเอาเปรียบใครนะ แต่ทำไมเพื่อนคุณญาติคุณพี่น้องคุณทำไมต้องมาเอาเปรียบคุณน่ะ คุณไม่สงสารตัวเองเหรอ
เออใช่ครับอืม
<laughs> เหรอ คุณมีครอบครัวหรือยัง
มีแล้วครับ
อ่า คุณลองถามแฟนคุณว่าเหนื่อยพอหรือยัง
ครับก็เนี่ยนั่งอยู่ด้วยกัน
ถูกไหม <laughs> อ่า คุณว่าแปลกไหมล่ะ